ก็สวัสดีคนดูที่หลงเข้ามาทุกคนด้วยนะครับผม ก็คลิปนี้เนี่ยเราก็มากับปืนฟอลอีกรอบหนึ่งนะครับนะเพราะว่า skin มันเข้ามานั่นเองนะครับนี่ก็คือ skin กองโจรเจ้าตัว skin นี้เนี่ยเกมมันก็จะเข้ามาอยู่แล้วนะครับนะแต่ติดที่ว่ามันมีฮาโลวีนมาก่อนนะครับทีนี้เขาก็เลยได้ออกแบบ skin ฮาโลวีนมาก่อนนะครับกลายเป็นว่า skin นี้เข้ามาก็หง่อยเลยทีนี้โอ้โห skin ฮาโลวีนมันก็ราคาถูกไม่พอมันสวยซะด้วยนะครับนะ skin นี้นี่ก็ ที่จริงนี่ก็ถือว่าฮิตนะครับทุกคนฮิตรองจาก skin อุลตร้าแมนนะ skin ฟอร์นี้นะที่ผมเห็นคนใช้เยอะอยู่นะ skin เนี้ยมามันมี skin อะไรเข้ามากันบ้างนะครับผมเดี๋ยวผมพาทุกคนมาดูนะครับนะมันในแพ็คเนี่ยก็จะมี skin ปืนอ่าฟอร์นะครับแล้วก็มี อาร์ พี เค นะครับอีกกระบอกหนึ่งซึ่ง อาร์ พี เค นี่มาบ่อยนะแต่ว่ามาไม่สุดสักทีนะครับมาแบบไม่ค่อยสวย อาร์ พี เค ไม่รู้ทำไมแล้ว skin ปืนอื่นๆเนี่ยก็ไม่มานะครับมาแค่ อาร์ พี เค ฟอร์ เอ็ม โฟร์ อย่างเงี้ยมาทำไมไม่รู้มาอยู่แค่นี้ก็ใน build ที่ผมจะเล่นในวันนี้เนี่ยก็คือ build นี้เลยนะครับผมนะตามที่เขาเซตไว้เลยนะครับมันมีไฟฉายนะครับเป็น skin ไฟฉายอันแรกที่เข้ามาในเกมนี้เลยนะครับผมหรือเปล่าวะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะใช่นะครับและแบบที่เราจะไปเล่นในวันนี้นั่นก็คือ พื้นที่ไร่แปดหมื่นเหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่าคนชอบดูแต่พื้นที่ไร่นะ เราก็คงต้องเล่นไร่ต่อไปนะครับผมนะไอเราเนี่ยมันก็จะเป็นเจ้าของพื้นที่ไร่อยู่นะครับแต่ว่ามันเป็นยากซะเหลือเกินนะครับสำหรับการเล่นปืนฟอร์เนี่ยเพราะว่าหนูมันเยอะซะเหลือเกินนะเซตที่ผมจะเอาไปเล่นนะก็คือเซตห้ามือสามนะครับกระสุนที่เอาผมจะเอาไปเล่นเนี่ยก็จะเป็นเจาะห้าแม็กห้าสิบนะครับนะแล้วก็เจาะสี่นะครับสำรองไว้เนาะเออแค่นี้ก็น่าจะเหลือๆแล้วเออมันคงไม่เจอเซตใหญ่เซตโตขนาดนั้นหรอกเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ตีสองนะครับ ไม่เจอวะตอนนี้น่าจะเจอน่าจะเจอไนท์เลยนะแต่ว่าเราไม่ได้เล่นข้างนอกไง เออเราเล่นในโมเตลนะครับผมปะเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่านะผม let's go ครับแล้วกดปุ๊บเจอห้องปั๊บเนี่ยอย่างนี้มันก็น่ากลัวเกินไปนะ สงสัยมันจะได้เจอจริงๆนะครับตานี้เนี่ยเพราะงั้นเรารีบหนีเข้าโมเตลบ้านเราดีกว่า ไปครับผม โอ้ย skin แม่มีแอนิเมชันนะเพราะว่าเป็นเกรดสีทองนะเหมือนฮาโลวีนเลยนะครับนะแต่ว่าแอนิเมชันในการไอ้นี่ไม่เหมือนกันนะเพราะว่าฮาโลวีนมันจะเอานิ้วนิ้วดีดดีดฟอร์นะ แต่มันก็ถือว่าทำมาได้ดีนะครับ skin นี้ผมโอเคเลยนะทุกคนสวยนะสำหรับผมก็คือสวยเลยนะแต่ว่าติดอย่างเดียวคือกิบกิบมันไม่เข้ากันกับ skin มันอะทุกคน อ่าฮะในโมเตลมีนะครับเอาละทุกคนเราจะได้ไปตีโมเตลกันแล้วเว้ยสวยสวยสวยตอนนี้อิ่มแน่นอนนะผมบอกเลย เฮ้ยสองส่วนหนึ่งมีตัวหนึ่งนะครับทุกคนแล้วก็บนหัวเราก็มีนี่คนหมดเลย มันเคลียร์บอลหมดแล้วนี่ว่ามีแต่คนเลย ไม่มีดักว่ะ อือฮึเขาอยู่นู่นกันหมดเลยว่ะทุกคน เฟกซี่นั่นไงโอ้สองกระบอกเลย โอ้ยแป๊บนึงกันนึงกันนึงขอเติมน้ำก่อน stamina พี่ไม่มีน้อง เฮ้ยมีคนมาทางที่เรามาว่ะทุกคนอย่างนี้หวานเจี๊ยบ อ้าวไอ้ชี้มันใส่กล่องหกเลยเหรอ โอ้ยมันเซ็ตไหนนี่หว่าทุกคนแล้วมันแวะเข้าสองเอ้ยเข้าแปดแสนโอ้ โอเคได้ งั้นเราต้องขยับเจาะหน่อยละทุกคนเพราะว่าเจาะห้าเอาไม่อยู่อ่ะมันใส่เซตหกนะ มาครับรอบนี้ผมใส่เซตหกเลยก็หกบวกห้าเหมือนมันเลยแล้วผมก็ใส่เจาะหกด้วย รอบนี้เนี่ยเจอเลยได้เลยแต่ว่ารู้สึกว่าจะไม่เจอในนะครับเพราะว่ามันนับเกินมาละสิบหกวิเลยเนี่ย ตอนนี้ไม่น่าจะเจอไหนนะถ้าเจอก็น่าจะเจอแค่หัวเดียวกระเทียมรีบเออไม่น่าจะเจอสี่หัวแน่นอนอุ้ย เกิดได้เกิดดีปาดซ้ายเพื่อหวังผล หัว ปั๊บ ไม่มี หาไม่เจอหรือเธอไม่มี เดี๋ยวเราไหลไปเหมือนเดิมนะครับผมโมเตลเหมือนเดิมนะอุ๊ยโอ้ยโดนหนามบักจับหามันนี่ แต่เราก็ต้องระวังขวาไว้ให้ดีนะครับเผื่อเขาวิ่งตัดมาเขาจะไปเปิดเซฟบ้านพักนี้เราซวยนะนี่ใครซวยอ่ะกัดซวยดิ ฮะอ้าวมันเดินไปก่อนเราแล้วทุกคนมันเกิดข้างๆเราจริงด้วยมันไม่ปาดเราโอเคครับทุกคนไหวเลยอย่างนี้ชิล มันโดนบอสยิงนี่หว่าทุกคนข้างในบอสเกิด อุ๊ยอ่าเจอพี่เจอไอ้น้องพี่เห็นหลังไวๆนะใช่คนหรือบอทหรือเปล่า คนกับบอทอ่ะพี่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเองอ่ะไม่ใช่บอทเพราะบอทมันไม่เดินลายนี้ยังไงล่ะ เจอพี่ยิงหลังฟรีอุ้ย อ่าอ่าอ่า อ่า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 อย่าอย่าอย่า มีอีกตัวนะทุกคนน่าจะวิ่งไหลไปนู่นละ เฮ้ยนี่ไง มีขึ้น มีขึ้น ตัวพบขึ้นเอ๊บ ป้าเขาคมนี่ไงเข้าหัวแตกไงโอ้โหไอ้กัดให้คมๆเหมือนน้องนมกาวเฮ้ย แรงกระสวนไงโอ้โหเกินไอ้กัดให้คมๆเหมือนน้องนมกาว โอ้โหโอ้โหเห็นปืนละกูรู้แล้วทำไมไม่ยิงกู <laughs> ตอนแรกผมได้ยินเสียงแบบเหยียบคอนกรีตมาเว้ยผมก็เลยรู้ว่าเอ๊ะมันมีคลื่นข้างหลังแล้วมันเป็นคนเนี่ย ไม่ใช่บอทเนี่ย อุ้ย อุ้ย โอเค อุ้ยโอ้ โอ้ อือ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  มาดิเดี๋ยวบอสตัวเดียว เดี๋ยวบอสตัวเดียวแล้วโอเค ลุ้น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 ขอให้เอเจกมีกระเป๋าพี่จะเอากุญแจแปดแสนไอ้น้อง เฮ้ยมันจะเข้าประตูหรือเข้าหน้าต่าง เออแค่นั้นแหละ เดี๋ยวนะ โอ้โหแล้วไม่ใช่ เอ เค นะกระสุนก็ไม่ได้โอ้โหเปลืองกระสุนเคลียมจริงๆเลย เก็บของคนดีกว่านะครับทุกคนผมว่ามันน่าจะเหลือตัวหนึ่งนะแต่ว่าไม่รู้อยู่ไหนเหมือนกันอืม จริงๆมันควรจะไหลมาหาผมได้แล้วนะเพราะว่าก่อนผมจะเคลียร์บอทบอสนะแต่ก็นะช่างเขาเถอะครับถ้าเขาไม่อยากจะมาก็ปล่อยเขาไปนะครับอย่างที่เป็นน่ะ โอ้โหเจ้าหกหรือจะเชื่อ โอ้โหเจ้าหกเกินกระบะไปอีกเก้าวัดกับพี่ขนาดนี้น้องบ่าวเองมันสุดยอดจริงๆแม่ปล่อยมันไปอย่างนี้เป็น เลดี้โกเลดี้โก อ่ะทุกคนดูปืนคนนี้ดิเนี่ยเหตุผลนะครับง่ายๆเลยที่มันไม่ยิงผมนะเพราะว่ามันยิงไม่ถึง <laughs> เจาะนี้ครับเจาะนี้ รู้สึกไม่น่าเก็บเลยว่ะไอ้ตัวนี้เสียเวลาเก็บยังไงไม่รู้ของโคตรขาดเลยลงแบบอะไรกระบุนแล้วเพื่อนเอ้ยเฮ้ยจะเป็นไง เฮ้ยไอ้ตัวนี้ดีอยู่โอ้ดีเลยแหละไม่ใช่ดีอยู่อ่ะดีเลยอ่ะ ดีเลยอ่ะดีดีเลยอ่ะดีเลยอันนี้คือดีเลยอุ้ยมีมัดจุกด้วยโอ้ยเอาเป่ารัดใส่มัดจุกอย่างงี้ สบายบือซะด้วยจุน ผมเครียดผมเครียดทุกคนมันนี่มันเสียดายไปหมดเลยอ่ะอุ้ย มีขึ้นมาวะซ้ายมือ แล้วมันเป็นคนด้วยไง มันเป็นคนด้วยไง เอ บี ไฟ เก็บเสียง ไม่เจอว่ะทุกคนไปดีกว่าครับวิ่งไปทางออกดีกว่าผมว่าเดี๋ยวก็น่าจะเจอตออีกอ่ะไม่ได้ออกอะดูทรงหน้าตาเนี่ยคือถ้าไม่วิ่งโมเตลหรือไม่ได้ในโมเตลนี่คือแทบไม่ได้มีโอกาสออกเลยทุกคนเพราะว่าเขาจะดักกันนะ เนี่ยอย่างดูดูไอ เอ บี ไฟ เนี่ยดูมันเพิ่งมา โอ้ยแล้วไก่มันจะขันอะไรขนาดนั้น มันขันไม่หยุดเลยเนี่ยเฮ้ยมันยังไม่เช้าเลย โอ้บ้านไร่ตอนนี้คือเงียบจัดเลยทุกคนนะเฮ้ยแล้วให้ผมมาได้ข้างนอกอ่ะหนึ่งสี่อ่ะ มาให้นั่งไงมาวิ่งให้เขาดักเหรอ เฮ้ยผมเช็คทุกซอกทุกมุมแล้วเนี่ยตอนเนี้ยระแวงไปหมด <laughs> กลัวเก็บของมาตั้งนานเก็บของไม่ให้มันอ่ะ ทางออกอยู่ไม่ไกล ใกล้แล้วความฝันเราใกล้จะเป็นจริงแล้วทุกคนอีกนิดเดียวเฮ้ย ขึ้นอะไร เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เอ๊ะ บอทแล้วมั้ง เฮ้ย ว่าไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่น่าใช่ละ อุ้ย อุ้ยมีไฟฉาย มาดิวะโอ้โหแล้วเจอพี่ซิกแซกไงนักเขาซิกแซกกันน้องโอ้โห พี่ไม่ลงแน่ อิ่มกว่าเดิมอีกทีนี้โอ้เก็บไงล่ะดีน้องบ่าวน้องของไม้พี่อย่างงี้ โอ้โห เอาละครับผมตอนนี้เครียดกว่าเดิมนะครับท่านผู้ชม โอ้โหของอะไรกันครับเนี่ย ตอนนี้เราเครียดกว่าเดิมแล้วเราเก็บยังไงให้หมดนี่โอ้โห มันจะอิ่มเกินหนนะ <laughs> โอเคกูไม่อิ่มแล้วก็ได้ และนี่ก็เป็นอีกครั้งที่เราได้จัดเซตลงมาใหม่ว้ายเกิดดีอ่า ทีนี้เราได้เข้าโมเตลละผมบอกเลยว่าในโมเตลเนี่ยเอาผมไม่ลงแน่นอนครับถ้าเกิดว่าเกาะผมกับเกาะเขาเท่ากันเนี่ยบอกเลยผมให้หมดโมเตลใครก็ไม่ไหวครับผมละนี่อะไรเงี้ยคุยไว้ก่อนทำได้ไม่ได้อีกเรื่องนึง ฉันแงเธอก็งอหน่อยสิ งอฉันงอฉันหน่อยสิตื้อหน่อยสิ ตื้อฉันตื้อฉันหน่อยสิโอ้โห โอ้ อุบาทมากของในเซฟเอาละอันนี้หวังว่าจะไม่โอ้ ซิดิโอ้ ไปเถอะผมว่าเรา ไปอย่างนี้ดีกว่าไหม จริงๆแล้วบ้านไร่อาจจะไม่ใช่บ้านของเราแล้วก็ได้นะ <laughs> มันน่าจะไม่เหมาะสักเท่าไหร่นะถ้าเกิดว่าเราจะเล่นคนเดียวข้างนอกไร่นะเออมันลำบากเกินไปหรือเปล่านะ
เดี๋ยวผมว่าเราไปเปิดเซฟฟรีแล้วเราก็ออกดีกว่าว่ะทุกคนอุ้ยอ่า บ้านกลางทุ่งมาพอดีอ่ะเดี๋ยวเราไปเปิดเซฟปุ๊บทีนี้เราจะไปชนกับบ้านกลางทุ่งพอดีนะเออเป็นไง perfect timing ทีนี้โอ้โหอ่านเกมขาดตึงๆ อ่านเกมไม่ขาดเหมือนกระดาษ เอ สิบแปด อุ้ยมา มา ไม่มา มาทำไมอายบ้านนาโนนนออุ้ยมาแล้วมันมาแล้วมาแล้ว ไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลา มีนาไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังนั่งนะตาเรือ <laughs> เย่ๆเล่นก่อนเล่นก่อน อ่ะอันนี้ไม่เห็นอันนี้มุงเซฟอะไรเนี่ย อ่ะไม่รู้เรื่องรู้ราวไม่รู้เรื่องรู้ราวอีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่ง ขออีกตัวหนึ่งไม่รู้เรื่องรู้ราวไงเออก็ล่วงไปก่อนละกัน มีอีกหรือเปล่ามาแค่นี้เหรออ่ะอ่าฮะ เพื่อนเขาอยู่นู่นนะทุกคนเสียงหลุดนะเสียงหลุดนะอันนี้มีคนเสียงหลุดนะ อ่ารีแม็กก่อนละกัน
หุ้ยแล้วมัน smoke อะไรอ่ะหุ้ย smoke อะไรนั่นน่ะ อย่างนี้ต้องไปดูหน่อยแหละคนไทยอยากรู้อยากเห็นนะ รู้ทุกเรื่องทุกราวเรื่องชาวบ้านก็คือเรื่องของเรานั่นเองนะครับ <laughs> เอ๊ะ คนอยู่ไหนเอ๊ะ ข้างบนเหรอ โอเคข้างล่างไม่ใช่โอเคข้างบนมีคน งั้นก็เอานี่ไปกินก่อนเลย เอ็ม เค ทู ยังไงตามด้วยเอาไปอีกหนึ่งลูก โอ้ย บอดอย่าบอดพี่ไม่อยากเสียหกหนึ่งน้อง อย่าน้องอย่าน้อง โอ้โหเอาหักเลยด้วย โอ้โหน้องหกหนึ่งพี่ เอ้า เฮ้ย เอ้า อ้าว นอนเป็นปุ๋ยอยู่นี่แล้วเหรอ โดนอะไรโดนออฟตายแปลว่าเอ็มโดนโดนโดนระเบิดทุกลูกเลยตอนนี้ มีคนเข้าโมเตลเรานะครับผมเดี๋ยวเรากลับไปดูหน่อยดีกว่าไอ้เจ้า skin ฟอร์ตอนนี้นี่ก็เข้ากับชุดผมเลยนะครับชุดดอสนะครับนะเฮ้ย โอเคขายของแป๊บนึงเฮ้ยใจเย็นๆขอขายของแป๊บนึง เอ้ยเดี๋ยวค่อยขายดีกว่าทุกคนไปไปเล่นก่อน เสียงมันยังหลุดอยู่เลยไปดูก่อนไปดูก่อนฮะถ้าไม่เจอคนเดี๋ยวค่อยขายของแล้วกัน เขาเป็นปืนฟอร์นะครับเมื่อกี้ยิงบอทอยู่ใต้สะพานหรือเปล่าหรือไม่ก็อยู่บนเกาะกลาง เดี๋ยวรอไปดูอีกทีนึงแล้วกัน ผมจำได้ว่ามีเสียงสโมคขึ้นด้วยนะทุกคนเขาอาจจะไปแล้วหรือเปล่าหรือไม่ก็ดักอยู่แถวนี้แหละแต่ผมคิดว่าโอกาสดักอ่ะเยอะ เพราะว่าอะไรเพราะว่า เขาน่าจะมา เขาเขาน่าจะมาแบบมาเพราะว่าได้ยินเสียงที่เราปะทะกันไว้อะเออเขาก็เลยมาดู ซึ่งเขาน่าจะเจ็บบอทหรือเปล่าเขาโดนบอทยิงหรือเปล่า เดี๋ยวเรารอดูก่อนนะครับเพราะว่าศพอยู่กับเราเนาะเราเป็นคนยิงศพไว้น่ะถ้าเกิดว่าเขาจะมาดึงศพเขาก็จะต้องโดนเราหรือเขาวิ่งมาเปิดเซฟก็ต้องโดนเรานะครับ เผื่อไว้ไม่ใช่หรอกเผื่อมันเดินมา แต่ถ้ามันไม่มาเราก็จะเช็คอยู่ดีไงเราก็จะเข้าไปหามันเอง เมียพี่ไม่มาถ้าเมียไม่มาก็แสดงว่าเมียพี่ไม่มี เฮ้ย โอ้ โอ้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  เชี่ยงูจงอางจะฉกผมโอ้ยมันเกือบฉกไข่ผมแล้วนี่ น้องบ่าวน้องบ่าวจะฉกไข่พี่เออไข่พี่จ้องนะน้อง <laughs> ก็ดูผมอยากรู้ว่าคำว่าไข่จ้องมันแปลว่าอะไรวะผมเห็นเพื่อนผมชอบพูดอ่ะ อุ้ยฟองมันแตกเป็นแสนเลยปะเนี่ย โว้ เดี๋ยวไปดึงนู้นก่อนดีกว่า อาร์ พี เค แล้วสำหรับ skin ฟอลตอนนี้นี่ก็เข้ากับชุดดอทผมเลยนะครับทุกคนนะแหมไงนี่สับแม็กโชว์อืมเอาไปสองเม็ดแค่นั้นนะ และสำหรับใครที่อยากได้ฟอลตัวนี้เนี่ยหรือว่า skin ที่ผมใช้ในวันนี้เนี่ยทุกคนก็สามารถไปเติมได้ที่ร้านวิสานะครับผมราคาอยู่ที่
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับผม
และสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเซฟหรือเติมเกมราคาถูกเดี๋ยวผมขอแนะนำเลยนะครับบริการเติมเกมราคาถูก by wizzard gaming นะครับผมเซฟสี่ช่องเนี่ยเพียงเจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นนะส่วนเซฟหกช่องเนี่ยสองร้อยสามสิบบาทนะครับผมใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปผมได้เลยนะครับอย่าลืมไปจัดกันด้วยนะที่ร้านวิสาดนะเขาจะได้อยู่กับเราไปนานๆนะครับ จริงๆผมก็อยากให้ร้านนี้อยู่กับผมจนผมเกณฑ์ทหารนะทุกคนแบบก่อนแบบเดือนเกณฑ์ที่ผมต้องไปเกณฑ์ทหารนะเออก็คือปีหน้าช่วงมีนาเมษาเนาะก่อนถึงช่วงนั้นนะผมก็อยากจะมีร้านนี้เป็นสปอนไว้นะครับเพราะว่าพี่แกก็สนับสนุนเราเต็มที่นะครับนะแต่ก่อนนี่ก็คือช่องเราก็คือคนดูน้อยกว่านี้เยอะเลยนะครับแต่ก่อนคนดูเราพันหนึ่งสองพันอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้คนดูแปดพันเก้าพันแล้วแน่เออดังแล้วเนี่ยดังแล้วยิงก็เปล่าพี่เปล่า <laughs> ไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่ ไปเลิกแพร่มไปเรื่อยเถอะเก็บของดีกว่าเราไปเจอกันตาหน้าทุกคนรอบนี้ก็ถือว่าเกิดใช้ได้นะครับนะเพราะว่ามันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะมันแค่เกิดหลังถัดจากสุสานแค่นั้นเองนะครับถามว่าดีไหมสำหรับผมผมชอบตรงนี้ที่สุดแล้วนะเพราะว่ามันเลือกได้เลยนะว่าเราจะเล่นฝั่งไหนนะครับแล้วก็เดินยังไงนะครับซึ่งการที่เราเกิดหลังสุสานเนี่ยมันเสียเปรียบอย่างเดียวคือเสียเปรียบสุสานได้เข้าก่อนนะครับแต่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 ถ้าเกิดว่าสุสานเข้าเราก็จะไปตีนะครับแล้วเราก็จะได้ของจากตีสุสานและได้ออกเราก็จะอิ่มโดยที่เราไม่ต้องไปตีที่อื่นนะครับก็คือเราเล่นในโมเตลก็คือบ้านของเรานั่นเอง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 ไปเถอะเริ่มพูดไปเรื่อยแล้วนะครับทุกคนผมก็ไม่อยากพูดไปเรื่อยหรอกผมก็แทรกสาระให้ด้วยแต่ผมไม่อยากให้ทุกคนเครียดไงครับว่าเออแบบนั่งดูเฮียมีแต่ความรู้มีแต่อะไรก็ไม่รู้เออสมองจะระเบิดตายบางทีเราก็มาดูเพื่อความสนุกสนานนะครับนะเออแต่ผมก็อยากให้ความรู้เข้าไปด้วยนะครับนะอ่ะอันข้างหน้านี้ไม่ใช่คนเนาะแต่เราเดินทางนี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวมันเปิดจุดเรานะบางทีเนี่ยบอทลาดตระเวนมันก็เดินแบบไม่ไม่เหมือนกันทุกครั้งนะครับนะผมแนะนำว่าให้เราแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าเอานะครับผมนะไม่มีใครเข้าเลยไอ้ที่พูดไปก่อนหน้านี้ก็คือพูดเป็นลมเปล่าอ่ะ <laughs> เอ้ยผมอยากเล่นในโมเตลเหมือนตาแรกที่ผมโดนน่ะเข้ามาข้างในโมได้ไหมน่ะขอละเอ้ยเซตหกแบบเมื่อกี้เบิ่มๆน่ะพี่จ่อหกว้าปั๊บโอ้ไอ้เหี้ยขอละว่าเฮ้อไอ้เหี้ยขอเฮ้อว่าละเออขอละว่าเฮ้อคือแบบของแดงก็ได้นะไม่เจอคนมาก็ของแดงหน่อยได้ไหมอยากเจอเซตหกเหมือนตาแรกอ่ะเออผมใส่เจาะหกเมื่อกี้ไอ้เซตหกนี่วิ่งไหมผมยิงตายห่าแล้วนะเมื่อกี้โอ้เนี่ยพอพอเล่นเจาะอ่อนๆนะเจอนะไม่เจอเซตใหญ่ๆเบิ่มๆพอเล่นเจาะใหญ่ๆเจอแต่เซตอะไรไม่รู้โอ้ยแล้วก็โดนดักลูดตายห่าตายโหง สองศูนย์หนึ่งต้องมานะจังหวะนี้นะ เฮ้ย ใช่ป่าวะทุกคน ผมเห็นคลื่นปะหรืออะไร ไม่ใช่หรอกมั้ง อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โอ้โอ้ อืมรักพี่สวนไงน้องรักพี่สวนไง พี่สวนคมๆเหมือนน้องนมกาวแค่นั้นแหละ เฮ้ยมา โอ้โหมาจริงลูกปั้นนะไม่ใช่ของแดงนะ เดี๋ยวเราไปดูศพนี่ดีกว่าว่ะทุกคนนะเพราะว่ามันไม่มีใครเข้าโมเตลแล้วอะผมยิงไอ้ตัวนั้นตายก็คือเงียบเลยทีนี้เงียบไปเลยนะครับ คือแบบมันมีอีกเสียงหนึ่งอยู่นะอยู่ฝั่งคอกม้านะเหมือนจะแบบอยู่หลังคอกม้าแถวหอสามชั้นอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราไปดูอีกทีนึงแต่เราเก็บของนี้ก่อน อืม เฮ้ย เอ้า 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 เรียบร้อยอะไรดิ What happened เราไปเปิดได้ไหมคาถาพี่ซะด้วยนะน้องหลิกก็หลิกพี่นะเนี่ยเอ็งรู้ไหมเนี่ยหลิกนี่สกินพี่นะเว้ย โอ้ยบอดยายายา มีเป๋าดีเลยนะแปลว่าไอ้นี่เคยตั้มทุกคน เออมันน่าจะสับเกาะมาไว้ผมว่านะ เอ็ม พี เอ็กซ์ อะน่าจะเป็นเกาะสี่ไอ้ตัวนี้สับเกาะหกมาเออใช่ใช่ใช่ผมจำได้ก็สับซามูไรมา ผมว่าเราดีดีกว่าว่ะทุกคนเพราะว่ามันได้สองตัวแล้วอะเนี่ย มันน่าจะเจออีกแหละสักตีหนึ่งทางออกเรานะ เออเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะ ถ้าของม้าตีกันก็เดี๋ยวเราไปเอ๊ะ ไปดูหน่อยดีกว่า อยากรู้อยากเห็นนะคนเราอยากรู้อยากเห็นนะคุณดูมันเป็นเรื่องปกตินะครับนะเออไม่ใช่ความผิดผมนะอันนี้ อืม ทิ้งสิ เออไปเดี๋ยวไปดูหน่อยดีกว่าทุกคนมันอยู่ไอ้นี่เลยเนี่ยตรงกลางแมปเลยรีไซเคิลนะดิ มันไม่ได้อยู่ห้องมาอย่างนี้ต้องไปดูอย่างนี้ต้องไปดูหน่อยนะ ผมไม่ชัวร์ว่าเขายิงคนหรือยิงบอทนะทุกคนแต่ว่ามันเป็นเสียงฟอร์นะเออเป็นเสียงฟอร์ยิงเหมือนเดิมเลย ไอตัวนี่ป่าวะตัวตามเมื่อกี้อะทุกคนที่เป็นฟอร์แหละเอฟอร์แปดหมื่นแสนหนึ่งอะ <laughs> ที่มันแต่งเต็มอะ เฮ้ยมันอยู่ในคอนเทนเนอร์ เอาละโดนกูแน่ โดนกูแน่ อืมเขาเรียกว่าต่อต้านไม่ได้ก็จงเข้าร่วมซะนะครับคนดู มันชอบหนูใส่กันใช่ไหมเจอคุณหนูอัปเกรดหนูหกหนึ่งพี่วิ่งมา พี่วิ่งมาแล้วพี่ปาดคมๆเรียบร้อยเฮียมันทำอะไรมาเนี่ยมันย่องอะไรวะคนดูมันเก็บเสียงอะไรวะปืนมึงลั่นขนาดนี้มึงย่องย่องทำไมเนี่ย อ่านี่ไงเจ้าของฟองโอเคอุ้ยแจงดีอยู่แค่เป็นแดงยาวเฮ้ย ของมามีเฮ้ยของมาตีกันทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวดึงของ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 แล้วเดี๋ยวเราไปเล่นคอกม้าครับทุกคน เฮ้ยไอ้ที่นี่มันเก็บอะไรมาทั้งหนานี่ โอ้เพื่อน โอ้ my friend โอ้ยากระเป๋าโคตรใหญ่เล่นยานี่ แต่ก็เข้าใจนะครับไปยี่หกเห็นไหมน่ะ แต่ก่อนผมก็อย่างนี้แหละซื้อยาเล็กตอนนั้นยังซื้อยาใหญ่ไม่เป็นไงไม่รู้ว่ายามันคือแบบเออมันใช้ได้นะอะไรเงี้ยอ๋อคุณภาพมันใช้ได้เยอะกว่านะอะไรเงี้ยไม่รู้ไงแต่ก่อนไม่รู้ แต่เดี๋ยวพอรู้ก็คือไม่กดนะยาเล็กก็คือเป็นยาแบบยาทิ้งอ่ะเอาง่ายๆเลยคือถ้าไม่จนจริงอย่าใช้
อ่ะมันยังเนตใส่กันอย่างนี้เราน่าจะหวานนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า มันยังเนตใส่กันอยู่เลยอ่ะอย่างนี้คือมันกำลังยังเช็คกันอยู่เลยนะมันยังปิดกันไม่หมดนะครับ โอเคจอซี่ จะได้เอามาเป็นแม็กซ์สำรองไปเลยนะครับทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปแจมดีกว่านะครับทุกคนวิธีที่จะเข้าไปแจมในจังหวะแบบที่เขากำลังปาเช็คเนี่ยก็คือต้องย่องไปนะครับย่องมาตั้งแต่บ้านยายพรเลยนะนู่นอ่ะไปถึงสุดซอยบ้านยายนองเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับไม่ต้องรีบนะครับจำไว้ว่าไม่ต้องรีบต่อให้เขายิงกันเสร็จแล้วเขาก็เก็บของแล้วเขาก็คัดของมาให้เราเก็บอีกทีนึงอยู่ดีนะครับผม วันนี้กูเป็นอะไรเนี่ยกูดีดมากเลย energy กูมาเต็มมาก ปกตินะครับทุกคนเวลาคนเรามันมีความสุขมันก็จะทำอะไรมันก็จะออกมาดีกันไปหมดนะครับนะมันไม่ต้องมานั่งพะวงนั่งอะไรนะครับนะเอออันนี้ก็ดีเนาะถือว่าดีแล้วนะตอนนี้ช่วงนี้ชีวิตก็กราฟเขียวนะครับนะส่วนในเกมกราฟแดงไม่หยุดกราฟแดงไม่พักเลยโอ้โหจนไม่พักเลย
ผมว่าเราเล่นอะไรดีไหมเฮ้ย มีขึ้นมา ผมอยากเล่นแล้ววะเอาไงเพื่อน เฮ้ย เฮ้ย เหมือนเขาจะวิ่งอ้อมมาเช็คว่ะทุกคนแปลว่าในคอกม้ามีครับ เออในคอกม้ามีในคอกม้ามีครับทุกคน เนี่ยอันนี้อยู่ข้างนอกแล้วมันวิ่งเช็คอยู่เนี่ย เดี๋ยวเราปาดเลยดีกว่าว่ะผมว่านะ เฮ้ย เอาศพ sorry เพื่อนเอา เออไอ้คิดว่าจะไปตายแล้วคุณผมปาดศพคมๆไงเป็นไงอะ <laughs> ไอ้คุณปาดศพคมๆเลยช็อตนี้ เดี๋ยวเรารีเจาะหกก่อนนะครับทุกคนผมไม่รู้ว่าเขาอยู่ชั้นหนึ่งชั้นสองแต่อาจจะอยู่ชั้นหนึ่งโอกาสเป็นไปได้สูงมากๆนะครับแต่อันนี้คนหรือบอท เอ๊ะทำไมไม่ร้อง ใช่หรือเปล่าอย่าเดินมานะเพื่อนขอร้อง ข้างในอ่ะผมว่าโอกาสชั้นหนึ่งจะสูงกว่านะเพราะว่าไอ้นี่ถึงขั้นวิ่งเช็คข้างล่างนะแต่ว่า ข้างบนไม่ยอมยิงผมว่าน่าจะใช่นะครับ โอเคพูดสักที มา เตรียมตัว ออกเดินทางได้ let's go เฟกแท็กซี่ แล้วพี่เฟกแท็กซี่ แล้วพี่เฟกอีกที เฮ้ย มันไปไหนวะ เฮ้ย มันไปอยู่ไหนอะ ไม่มีเหรอข้างบนไม่มีแล้วอะผมมาอยู่ข้างล่างชัวร์ เฮ้ยทุกคนเห็นไหม ทุกคนเห็นไหมทุกคนเห็นทุกคนเห็นผมไหม เอานี่ไปกินเลยวิ่งมาดิวิ่งออกมาดิวิ่งออกมาพี่ยิงนี่น้อง เรียบร้อยมีอีกหรือเปล่าขอเช็คก่อนใจ ใจโอเคไม่มีเฮ้ยอ๋อไม่ใช่ โอเคครับทุกคนนะน่าจะหมดแล้วแหละน่าจะมีแค่นี้นะครับผมคิดว่าไม่น่ามีละ เฮ้ย โอ้โหยังมีคนอยู่อีกคนดู ยังไม่หมดแมป น่าจะเป็นตัวไอ้นี่ตัวสุดท้ายของตี้นั่นแน่เลยทุกคน ไอ้ตี้ที่มันแบบที่มันมาอยู่ข้างข้างไอ้ข้างโมเตลผมอะที่มันนั่งปาระเบิดไอ้ตัวไอ้ตั้มอะเออผมว่าน่าจะเป็นเพื่อนเขาแน่นอนเลย ที่เราจะไปเก็บกระเป๋าส้มเราคืนดีไหมเนี่ย และศพอย่างเยอะเนี่ยแต่ทำไมมุมกล้องมันไม่สวยเลยวะทุกคน ไอ้ยี่ถ่ายมุมไหนดีวะเนี่ย มันไม่สวยเอาซะเลยน่ะโอ้ เอ้ยเอาไงดีวะเนี่ย เอาไงดี ถือเอาแล้วกันทุกคนนะมันจะได้เห็นทุกศพ ไม่ได้วะกดไอ้นี่ก็ไม่ได้โอเคโอเค แชะ แชะโอเค เหลือแล้วแค่นี้แหละทุกคนไปคัดของกันดีกว่าเรา
ก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนก็ช่วยคอมเมนต์ช่วยคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะครับว่าเออแบบชอบหรือเปล่าครับเพราะว่าพอผมเล่นคนเดียวแล้วคลิปมันไม่ได้เดือดอะไรมากอะไรเงี้ยเออผมก็เลยตัดให้มันเป็นแบบแนวดูเพลินๆดีกว่านะครับแบบดูชิวๆไม่ต้องคิดอะไรไม่ต้องเครียดอะไรนะครับดูสนุกสนุกไปอะไรอย่างนี้นะครับก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะว่าชอบกันหรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่าคลิปมันไม่ได้เดือดนะนะผมก็จะตัดเป็นแนวนี้ไปเลยอะไรอย่างนี้ ก็คลิปนี้มีแต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า see you again นะครับผมบ๊ายบายครับ